6ของการ challenge แล้วนะคะมาดูกัน เหนียง มันก็เริ่มกระชับขึ้นเห็นปะเหมือนหน้ามันเริ่ม เรียวขึ้นนะคะก็ หน้าท้อง เย่มันเริ่มดีขึ้นเห็นไหมมันเริ่มแบบ เริ่มมีร่องเบาๆแล้วนะคะ ดีขึ้นนะคะแล้วก็ขาก็ เริ่มกระชับเริ่มแน่นขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปวัดสัดส่วนกันต่อเลยนะคะก็วันนี้วัดได้นะคะ 25.2 นิ้วนะคะเมื่อวานประมาณ 25.5 นิ้วนะคะ มันก็หายไปประมาณ 0.3 นิ้วด้วยกันนะคะบางคนบอกว่าทำไมไม่วัดเป็นเซนถ้าวัดเป็นเซนมันจะดูลดเยอะนะเอาจริงแต่ว่าอยากวัดเป็นนิ้วมากกว่าเพราะว่าชอบวัดหน่วยเป็นนิ้วมากกว่านะคะโอเคนี่ค่ะเริ่มมีร่องเบาๆนะคะ เป็นร่อง <laughs> เบาๆไปทำตามกันนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะลุย วันนี้เป็นโปรแกรมเบิร์นช่วงบนนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะเราจับเวลาทั้งหมดในการ10 นาทีนะคะเราไม่ต้องสนนะคะว่าท่าละกี่นาทีเพราะฉะนั้นเรามาพร้อมลุยค่ะ ท่าแรกนะคะ เป็นกล้ามเนื้อหลังแล้วก็แขนนะคะวิดพื้นค่ะไป ไปค่ะ หายใจเข้าตอนลง ทำตามนะคะ ไปค่ะ มันก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ เปลี่ยนนะคะ ต่อมาเป็นตรงบริเวณหลังเหมือนกันนะคะแต่ว่าเรา ให้ทำอย่างนี้นะคะยืนขึ้น ให้เราแอนอกด้วยนะคะแล้วก็ อย่างนี้ค่ะเหมือนแบบบีบสะบักหลังเข้าหากันนะคะทำไป หายใจเข้าค่ะตอนขึ้นหายใจเข้า หายใจเข้า หายใจเข้า ไป หายใจเข้าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ท่าต่อมานะคะก็จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนของอกของเรานะคะ คล้ายๆเมื่อกี้เลยนะคะแต่ว่าเราจะ วิดพื้นใกล้ๆตัวเรานะคะใกล้ๆอกเรานะคะเอามือวางไว้ตรงนี้เราไม่กางออกเยอะนะคะ มาค่ะ หายใจเข้าค่ะ เหมือนเรากำลังจะช่วยชีวิตใครนะคะเหมือนแบบปั๊มหัวใจนะคะท่านี้ นะคะให้เอามือให้ใกล้กันไม่ห่างกันมากนะคะตอนลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก หายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะคะ เป็นท่าเล่นอกนะคะท่าแรกเราเล่นกล้ามเนื้อหลัง นะคะแล้วก็ ท่าที่2กล้ามเนื้อหลังเช่นกันนะคะอันนี้กล้ามเนื้ออกค่ะ อาจจะโดนหลังแขนนิดนึงนะคะไม่ต้องกังวล มันก็จะรู้สึกตรงหลังแขนนิดนึงค่ะ โอเค ท่าด้านอกนะคะมีท่าเดียวค่ะที่ไม่ใช่อุปกรณ์ก็คือวิดพื้นนะคะต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกล้ามเนื้อไหล่กันต่อนะคะ กล้ามเนื้อไหล่ค่ะให้เราทำอย่างนี้นะคะหมุน ไปเรื่อยๆค่ะวันนี้เราเล่นกล้ามเนื้อช่วงบนทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น อก หลัง ไหล่หน้าแขนหลังแขน หน้าท้อง เอวนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะหมุน หมุนและหมุน ท่านี้นะคะนอกจากจะเบิร์นไหล่แล้ว ยังช่วยกระชับบริเวณ แขนต้นแขนของเราด้วยค่ะ พร้อมเปลี่ยนท่าไหมคะ มาท่าต่อมาเล่นเป็น กล้ามเนื้อหลังแขนนะคะ หลังแขนขึ้นค่ะ อย่างนี้นะคะ งอ และ งอ นะคะ งอหายใจเข้าขึ้นหายใจออกงอหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะคะ อันนี้โดนกล้ามเนื้อหลังแขนเต็มๆเลยค่ะ พยายามให้แขนชิดลำตัวไว้นะคะไม่ห่างอย่างนี้นะให้ชิดลำตัวไว้ให้มากที่สุดค่ะ ทำไป ไปเรื่อยๆค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อเป็นกล้ามเนื้อบริเวณ นะคะกล้ามเนื้อของหน้าแขนเมื่อกี้เราเล่นหลังแขนนะคะเราก็จะมาหน้าแขนต่อนะคะหน้าแขนค่ะกำมือให้แน่นๆค่ะ ยกขึ้น กล้ามเนื้อช่วงบนมันไม่ค่อยเหนื่อยมากนะ <laughs> หายใจเข้า หายใจเข้าค่ะตรงจังหวะงอหายใจเข้านะคะ ไป หรือว่าถ้าเกิดใครมีพวกขวดน้ำก็เอามาใช้ก็ดีกว่านะคะ <laughs> แต่ว่าซีรีส์นี้ของเราจะเน้นไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่มีอุปกรณ์ใดเข้ามาในเฟรมนะคะ ลองจินตนาการว่าเรามีขวดน้ำหรือว่าถ้าใครมีเอามาใช้จะดีมากๆเลยนะคะ มันจะทำให้มีแรงต้านค่ะ โอเค ไหล่แล้วหน้าแขนหลังแขนอกหลังแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อเอวกันต่อนะคะเอวแล้วก็หน้าท้องค่ะ <coughs> เอวนะคะให้เราทำอย่างนี้ เอาตัวขึ้นไปหานะคะ ไป ทำซ้ายและขวานะคะสลับกันพิว ซ้ายและขวาสลับกันนะคะอันนี้ทำข้างซ้าย จังหวะงอหายใจเข้านะคะแล้วก็เขม่าท้องจะโดนเอวหรือว่าโดนหน้าท้องข้างของเรานั่นเองนะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ไป หายใจเข้าค่ะ วันนี้เป็นโปรแกรม burn ช่วงบนนะคะมันอาจจะไม่เหนื่อยเข้าแต่พรุ่งนี้ burn ช่วงล่าง รับประกันได้ค่ะว่าเหงื่อ ท่วมเหนื่อยแน่นอนค่ะ ท่านี้มันไม่ได้ เหนื่อยนะคะแต่ว่ามันเกร็งกล้ามเนื้อท้องนะคะหรือว่าเอวของเรามากๆเลยนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาต่อการเป็นหน้าท้องนะคะ พร้อมไหมคะ หน้าท้องของเราจะแบ่งมาด้วย3ส่วนนะคะอันนี้เราเล่นหน้าท้องล่างก่อนนะ ขึ้นลงปกติค่ะ หายใจเข้าลงหายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจเข้าตอนขึ้นนะคะ หายใจเข้า อีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นหน้าท้องบนกันต่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย หน้าท้องบนนะคะให้เรา ยกขึ้นไปเฉยๆนะคะ3 4ไป หายใจเข้าค่ะหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ประสานไปท้ายทอยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเมื่อยคอเนี่ยเราก็พยายามแหงนมองเพดานให้มากที่สุดนะคะอย่างงอคอจนเกินไปนะคะหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกค่ะ ขึ้นหายใจออก นะคะ ช่วงบนของเราก็จะมีอกหลัง หน้าแขนหลังแขน หัวไหล่ เอว หน้าท้องค่ะ กล้ามเนื้อช่วงล่างเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อช่วงบนไปก่อน เบิร์นเหนื่อยๆนะคะทำตามค่ะโหท่านี้ หน้าท้องบนเหน็บกินกันแน่นอนค่ะไป โอเคเดี๋ยวมาต่อกันนะคะ เน้นหน้าท้องให้เยอะๆแล้วกันเนาะ โอเคต่อมานะคะ ให้เราเหมือนแบบว่า ทำอย่างนี้นะคะไปด้านข้าง สไลด์ตัวบิดไปด้านข้าง ไป ไป เขมวท้องค่ะ ไปด้านข้างนะคะ โอ้โหเก่งหน้าท้องค่ะ และ วันท้ายมันจะเริ่มเข้มข้นนิดนึงนะคะไม่ต้องตกใจค่ะ โอเค เดี๋ยวมาต่อนะคะเป็นหน้าท้องอีกท่าหนึ่งดีกว่า สุดท้ายแล้วนะคะ มา3 2 1สไลด์นะคะเหมือนทวิตไปด้านข้างค่ะ เขมวท้อง เอนตัวนิดนึงค่ะ จินตนาการว่าเรากำลังถืออะไรอยู่นะคะ บิดซ้ายหายใจเข้า ขวาหายใจออกแล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะกระโดดหายใจฝั่งไหนแต่ว่าที่สำคัญก็คือข้างหนึ่งหายใจเข้าข้างหนึ่งหายใจออกค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะเหงื่อเริ่มมาแล้วนี่แหละค่ะการเบิร์นช่วงบนที่แท้จริงนะคะ แต่ว่าเราก็จะเน้นหน้าท้องเพราะว่าคนส่วนมากมีปัญหาหน้าท้องกัน พยายามนะคะเกร็งหน้าท้องตลอดเลยนะคะท่านี้อย่าเพิ่งผ่อนหน้าท้องนะคะ แล้วก็เอนตัวไปข้างหลังนิดนึงนะอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ผิดนะต้องเอนตัวค่ะ ไปเรื่อยๆซ้ายและขวา ท่านี้นะคะโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องกลางนะคะ ตอนแรกที่เราเล่นหน้าท้องก็คือโดนช่วงกล้ามเนื้อหน้าท้องล่าง แล้วถ้าก่อนหน้านี้คือกล้ามเนื้อหน้าท้องบนและก็กลางนะคะ ไป เหนื่อยยัง ทำไปเรื่อยๆท่านี้ให้เป็นท่าสุดท้ายเลยละกัน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามา ยืดกล้ามเนื้อกันนะคะ ผ่อนคลายนิดนึงค่ะ cool down ก่อนที่เราจะไป cardio กันต่อนะคะก็พักสักประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะคะจิบน้ำก่อนนิดนึงแล้วค่อยไป cardio นะคะแต่ว่าอย่าจิบน้ำเยอะนะคะมันจะทำให้เราจุกนั่นเองค่ะ ยืดเลยค่ะยืดอืดเป็นไงคะตึงหน้าท้องไหม เหงื่อออกสุดๆไปเลยค่ะ10 นาทีแล้ว เราไป cardio กันเลยลุย เอาคะน้าที่เราหั่นนะคะมา ลวกด้วยน้ำเดือดนะคะสักแป๊บหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามัน ไปนะคะไว้ที่แช่ที่น้ำเย็นนะคะเพื่ออะไรเพื่อน็อกให้มันกรอบนั่นเองนะคะโอเค ก็จะมีคะน้านะคะเอาไปลวกแบบเมื่อกี้นะคะแล้วก็น็อกด้วยน้ำเย็นเพื่อให้มันกรอบนั่นเองค่ะกุ้งนะคะใส่ตามที่เราชอบเลยแล้วก็กระเทียมทุบนะคะแล้วก็พริกอันนี้ใส่คืออยากให้มันเผ็ดนิดนึงนะคะใครไม่อยากต้องการเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ค่ะซีอิ๊วขาวซอสหอยเทริยากิน้ำเปล่า พริกไทยแล้วก็เกลือ low sodium นะคะตั้งกระทะให้ร้อนไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะเพราะว่ามันเป็นกระทะเทฟลอนนะคะแล้วเดี๋ยวใส่วัตถุดิบกันมา เริ่มเลยนะคะตั้งกระทะให้ร้อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่ส่วนผสมดังต่อไปนี้ค่ะเอากระเทียมลงไปก่อนป๊าบ นะคะมี sound effect ให้ด้วย ใส่กระเทียมลงไปนะคะให้หมด ให้กระเทียมผัดให้มันหอมๆนะคะ ผัดให้รู้สึกว่าหอมที่สุดให้มันร้อนๆเหลืองๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ใส่คะน้าลงไปทีหลังนะคะ คือคะน้าเราต้มมาแล้วมันเลยอาจจะต้องทำให้มันเร็วหน่อยนะเวลาใส่ไปในนี้พอผัด ลงไปนะคะให้มันร้อนๆนะคะ ใส่กระเทียมลงไปให้มันร้อนๆนะคะ ให้มันเริ่มหอมๆแล้วก็เริ่มเหลืองๆนะคะแล้วเราจะใส่เป็นคะน้าลงไปนะคะคะน้าไม่ต้องผัดนานค่ะเพราะว่ามันลวกออกมาแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราเตรียมเปิดฝาเราจะได้แบบเทแบบรวดเร็วเลยนะคะทุกอย่าง เริ่มร้อนแล้วค่ะ เริ่มเหลืองๆแล้วนะคะ หอมน่าทานมากๆค่ะ นะคะคะน้า ลงไปเลย นะจ๊ะผัดแป๊บเดียวพอ อย่าผัดนาน ซีอิ๊วขาว ประมาณ4ทีนะคะใส่ลงไป ต่อด้วย ซอสหอยของเรานะคะ โลโซเดียมค่ะ ทริกินิดหน่อย นะคะ น้ำเปล่านิดนึง พริกไทยนิดหน่อย เร็วนะไม่ต้องตกใจค่ะ <laughs> เกลือ1 2 3 4 5นะคะนิดหน่อยค่ะเป็นเกลือโลโซเดียมนะคะ เสร็จแล้วพริกตามลงไปเลยมันจะเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไรมันลวกมาแล้วคือมันก็ สุกมาแล้วแหละ ไม่ต้องผัดนานนะคะ เสร็จแล้วเตรียมใส่กุ้งได้เลยนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากวันนี้นะคะ พอกุ้งสุกเราก็ เสิร์ฟได้เลยนะคะ น่าทานมากๆค่ะเห็นไหมกุ้งเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราเตรียมเสิร์ฟกันนะคะ ชิมรสชาติค่ะ ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะน่าทานมากเลยเดี๋ยวไปทานนะคะไปเสิร์ฟที่จานที่โต๊ะกัน เมนูที่2ก็คือนะคะ เป็น ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ผัดด้วยเลือดนะคะ มาลุยทุบพริกนะคะเพื่อความเผ็ดนิดนึงเนาะเต้าหู้ต้นหอมญี่ปุ่นเลือดแล้วก็เห็ดนะคะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะซีอิ๊วขาว ซอสหอยเป็นเทริยากิน้ำเปล่า เป็นพริกไทยเกลือ low sodium นะคะ แล้วก็เป็นน้ำพริกเผานะคะ เป็นผัดน้ำพริกเผาต้นหอมญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมกัน โอเค ร้อนแล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงไป อันดับแรก นะจ๊ะ ใส่ลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวที่เหลือนะค่อยตามลงไปนะคะ ร้อนใช้ได้เลย เลือดนะคะที่เราหั่นเรียงๆกันไว้นะคะ ก็จะมีธาตุเหล็กนะคะ สูง ใส่ลงไปให้หมดค่ะ โห เสียงเหมือนแบบ ปะทุมากๆเลย อ่ะซีอิ๊วขาว สามเหยาะหยุด น้ำนิดนึงแล้วกันน้ำก่อน <laughs> ใส่น้ำลงไปนะคะ ซอสหอย low sodium นะคะ สั่งซื้อได้ที่ไลน์บอร์ดเราเลยนะคะ @sexyfit นะคะ มีขายอยู่พวกเครื่องปรุง low sodium ทั้งหลายแหละนะคะ เทริยากินิดนึง นะคะ แล้วก็ พริกไทย เกลือ low sodium นะคะ ประมาณ 5 เหยาะ เดี๋ยวต่อด้วยนะคะ น้ำพริกเผา นะคะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปสักช้อนหนึ่ง ให้มันมีรสชาติหอมๆ นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้เลือดมันเริ่มสุก นะจ๊ะ พอเลือดเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เห็ดลงไป บางคนไม่กินก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะใส่พวก เนื้อไก่ก็ได้ เนื้อไก่หรืออะไรก็ได้ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ นะคะพริกต่อได้เลยนะ ผิวมันก็จะเผ็ดนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะคะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็ ใส่ได้เลย ผัดให้ เห็ดกับเลือดมันเข้ากันนะคะให้เห็ดเริ่มสุกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่ต้นหอมญี่ปุ่นลงมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมรสกันค่ะ นี่นะคะหอมญี่ปุ่น ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะคิดว่าน่าจะใส่เดี๋ยวละหั่นแบนๆให้มันสวยเนาะเวลาหั่นก็จะแบบ น้ำตาไหลไม่ต้องตกใจนะคะ <laughs> ต้นหอมมันเป็นปกติ ไม่ว่าจะปอกหอมหั่นต้นหอมน้ำตาจะไหลแบบพรั่งพรูเลยค่ะอ่ะใส่ลงไปเลยนะคะ พิว เอฟเฟกต์ด้วย สร้างเอฟเฟกต์ให้ตัวเองมันก็จะหวานหวาน มันเป็นความหวานธรรมชาติที่เกิดจากใบของต้นหอม นะคะ อดใจรออีกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะเอาเต้าหู้ลงไปเป็นเต้าหู้ไข่นะคะ ชิมรสกันค่ะ พอแล้วล่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปนะคะชอบกินเต้าหู้มากเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะน่าทานมากเลยไปทานกัน
Challenge วันที่ 6 แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสัดส่วนลดลงไปเท่าไหร่แล้วมาค่ะเมื่อวานจีวัดได้ 25.5 นิ้ววันนี้เหลือ 25.2 ลดลงไป 0.3 นิ้วด้วยกันนะคะโอ้ยดีใจมากจริงๆใช้เป็นเซนก็ได้นะคะแต่ว่าอยากใช้เป็นนิ้วมากกว่า โอ้วันนี้นะคะมาดูอาหารกันนะคะก็ ถ้าเป็นเลือด ผัดต้นหอมญี่ปุ่นนะคะใส่เลือดใส่ เป็นเต้าหู้นะคะเป็นผัดเขาเรียกอะไร ผัดน้ำพริกเผานะคะอันนี้ก็คือเป็นคะน้าน้ำผัดน้ำมันหอยใส่กุ้งนะคะน่าทานมากๆเลยแล้วก็ข้าวนะคะทำตอนเช้ามื้อเดียวนะคะแล้วก็แบ่งทานเช้ากลางวันเย็นค่ะรับรองได้ว่าผอมลงแน่นอนค่ะโหทำอาหารทานนี้ทุกวันรับรองได้ค่ะว่าเราจะผอมลงสัดส่วนเราจะต้องเล็กลงอย่างแน่นอนนะคะใกล้หมด challenge แล้วทุกคนอย่าลืมนะคะพบกันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของ challenge เราจะมาวัดเปรียบเทียบกันดูว่าตั้งแต่ วันที่1จนถึงวันที่7จีลดไปเท่าไหร่นะคะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแหละบ๊ายบายนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เนาะ